สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ 19 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม มีดาวขยับย้าย 3 ดวงค่ะ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวอังคาร เริ่มต้นดูที่ตำแหน่งของดาวกันก่อนนะคะ ว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีมากน้อยแค่ไหน ที่คุณเห็นชื่อภพเป็นสีแดงเข้ม อริ มรณะ และก็วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหายค่ะ ฉะนั้นเมื่อใดนะคะที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียซะทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่เราจะต้องตั้งรับ และทางด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นการจับคู่ดาวที่ไม่ส่งเสริมกันให้คุณเห็น ในภพกระดุมพระนะคะ ราหูไม่ส่งเสริมดาวอาทิตย์ ราหูเป็นคู่ศัตรูกับดาวพุธ แล้วก็ดาวอังคารกับดาวเสาร์ที่คุณเห็นนะคะ เขาส่งกำลังถึงกันเป็นดาวคู่ศัตรู เดี๋ยวเราไปดูความหมายของเขานะคะว่าไม่ส่งเสริมกันในเรื่องไหน ส่วนทางด้านขวานะคะ เป็นดาวที่ได้มาตรฐานพิเศษ คือให้อานิสงส์ในด้านที่ดีเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากที่เป็นดาวปกติทั่วไป ดาวพระพฤหัสย้ายเข้ามาได้มาตรฐานราชาโชคค่ะ ดาวศุกร์ยังคงเป็นเกษตร แล้วก็ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ดาวอังคารยังคงเป็นอุดมเกณฑ์นะคะ ฉะนั้นคุณจะเห็นภาพแล้วค่ะว่าในช่วงเวลาเดียวกัน จะมีทั้งเรื่องที่ส่งเสริมและก็เรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ ดาวต่อไปที่จะย้ายนะคะ คือดาวศุกร์ค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ ขยับออกจากภพสหัชชะเข้าภพพันธุ ได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ แล้วก็ดาวอังคารค่ะ ขยับเดินหน้าจากภพพันธุเข้าภพปุตตะวันที่ 10 พฤษภาคม ตำแหน่งนี้ก็ได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์เช่นกัน เริ่มต้นที่ภพกระดุมพระกันก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้ยังมีดาวกุมร่วมกันถึง 4 ดวงค่ะ เวลาที่เราจะพิจารณาหรือว่าตีความหมายของดาวที่เขาอยู่รวมกันหลายๆดวงแบบนี้นะคะ เราจะให้ความสำคัญกับดาวที่เขามีอิทธิพลมากที่สุดก่อน ในที่นี้คือดาวราหูค่ะ เขามีอิทธิพลอยู่ในภพเรือนนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 65 แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ดาวบาปพระเคราะห์ก็จะเป็นเรื่องของอุปสรรค ภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องฝ่าฟันรับผิดชอบ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะ ตอนนี้มีดาวเสาร์เข้ามากระตุ้นอยู่ในภพเรือนด้วย ฉะนั้นคุณจะมีเรื่องที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับภาระรับผิดชอบที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ทำมาหาได้เท่าไหร่คุณก็จะต้องมีเหตุให้คุณต้องจ่ายออกไป เพราะว่าราหูอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ตรงนี้ต้องอาศัยดาวตัวช่วยอื่นๆค่ะ ตอนนี้เรารู้กันแล้วนะคะว่าคุณมีเรื่องเหนื่อยหนักในเรื่องของการเงิน ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าลัคนาราศีเดียวกัน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีสถานะหรือว่าตกอยู่ในที่นั่งเดียวกันเสมอไปค่ะ เพราะว่าอย่างคนโสดกับคนที่มีครอบครัว เรื่องของค่าใช้จ่ายย่อมแตกต่างกัน เรื่องของอายุมากน้อยความรับผิดชอบก็ย่อมต่างกันเช่นกัน คำชี้แนะตรงนี้นะคะจะเป็นแนวทางกว้างๆให้คุณได้วางแผนหรือไม่ก็ไปปรับใช้กับความเป็นจริงของแต่ละท่านค่ะ ดาวตัวช่วยดวงแรกที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ คือดาวเสาร์ ในภพวินาศนะคะเป็นบ้านของดาวราหู เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ เสาร์กับราหูเขาไม่ทำร้ายกัน แต่ว่าด้วยความที่เป็นภพวินาศนะคะ ตามชื่อเลยค่ะ ย่อมมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เสียทั้งสองด้าน ในด้านที่เข้ามาช่วยคุณนะคะ มองว่าเนื่องจากรายจ่ายคุณเยอะค่ะ แล้วก็คงยังควบคุมได้ยาก เราย่อมต้องหาทางที่จะมีรายได้เข้ามาให้มันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับค่าใช้จ่าย ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ โชคลาภของคุณ ในที่นี้มองเป็นเรื่องของอาชีพที่ส่งเสริมค่ะ วินาศนะคะคืออาชีพที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน ท่านใดที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดดาวเสาร์ไปได้อย่างหนึ่งค่ะ และในทางกลับกันนะคะ วินาศยังหมายถึงความสันโดษ โลกส่วนตัว ความโดดเดี่ยว คุณอาจจะกำลังรู้สึกว้าเหว่เหงา คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านด้วยก็ได้ค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ การที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยว งานสายการบิน การโรงแรม สถานที่ให้บริการนักท่องเที่ยวทุกชนิดค่ะ งานที่เกี่ยวกับการเบื้องหลังทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายบริหาร งานที่ไม่ออกหน้าค่ะ งานออนไลน์ก็ใช่นะคะ การค้าการขายทางอินเทอร์เน็ตทุกรูปแบบ แล้วก็เป็นลักษณะที่ไม่เปิดเผยตัวตนค่ะ งานที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับโหราศาสตร์ก็ได้ งานซ่อมแซมนะคะ ทำสิ่งที่ชำรุดให้กลับมาใช้ได้ใหม่ เช่นงานศัลยกรรมความสวยความงามก็ได้ค่ะ แก้จุดบกพร่องนะคะ ให้กลับมาดูดี หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับดาวเสาร์โดยตรงก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าที่ดิน การเกษตร งานอุตสาหกรรม อาชีพที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ เป็นอาชีพที่จะทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำค่ะ ตราบใดที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ ฉะนั้นท่านใดที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพแนะนำให้คุณเลยค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์จะอยู่ตรงนี้ร่วมเกือบ2 ปีครึ่งนะคะ ในเมื่อเราควบคุมค่าใช้จ่ายได้ยาก เพราะว่ามันจะเข้ามาทุกทิศทุกทางค่ะ เราก็ย่อมต้องหาอาชีพที่ถูกโฉลกนะคะ ทำให้มีรายได้เข้ามาสมดุลกับรายจ่าย หรือว่าท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้ว ถ้ามองหาอาชีพเสริมก็แนะนำด้วยเช่นกันค่ะ และดาวอีกหนึ่งดวงนะคะที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญคือดาวพระพฤหัส ขยับเข้าวันที่ 19 เมษายนในภพกดุมภะ ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค เป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็ได้มาตรฐานดาวดีค่ะ เหมาะที่คุณจะไปสร้างโอกาสช่องทางการหารายได้เพิ่ม ความสามารถในอาชีพการงานของคุณก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าหนึ่งอาชีพค่ะสำหรับบางท่าน คุณคิดแล้วก็มีแผนมีการบริหารจัดการเรื่องของการเงินอยู่แล้ว ช่วงนี้คุณจะหารายได้เก่งนะคะ สามารถมองหาลู่ทางการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้น ใครแนะนำอะไรคุณนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะไปต่อได้เองค่ะ แล้วก็อีกสายอาชีพนะคะที่ดาวส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ งานธนาคาร การจัดไฟแนนซ์ทำบัญชี อาชีพค้าขายนะคะ ก็จะมีงานเข้ามาเยอะค่ะ ได้รับอานิสงส์ที่ดี ดาวพฤหัสยังส่งเสริมดาวอาทิตย์กับดาวพุธในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้ การพัฒนาตัวเอง ช่วงนี้ถ้าคุณเรียนรู้อะไรนะคะ คุณจะเรียนรู้ได้ไว ดาวอาทิตย์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอลิแล้วก็เป็นมหาอุด ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร สติปัญญา การค้าการขาย เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็ปัตตนิ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ถ้าคุณมีความติดขัดเรื่องใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการเงิน คุณจะสามารถหาช่องทางเอาตัวรอดได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ดาวประจำตัวเป็นดาวพระพฤหัสนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นมากกว่าที่ตัวคุณจะพึ่งพาใคร หน้าที่การงานมอบหมายอะไรมาคุณทำได้หมดค่ะ แค่ว่าช่วงนี้อาจจะหนักเหนื่อยหน่อยนะคะ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู เราไปดูในส่วนที่ดาวไม่ส่งเสริมกับดาวราหูนะคะ ทั้งดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธ หลักๆแล้วก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ช่วงระหว่างเมษาต่อเข้าพฤษภา ช่วงเดือน2เดือนนี้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายครบกำหนดหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกัน นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายประจำ อาจจะเป็นการต่อประกันหรือไม่ก็ซ่อมบำรุงรถ ค่าเทอมลูกหลาน ช่วงนี้ระวังของมีค่าจะสูญหายด้วยค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ก็อาจจะทวงเงินคืนได้ยาก ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ไม่สบายของคนในครอบครัวด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนเก็งกำไร ไม่อยากให้คุณประมาทเช่นกันค่ะ ระวังการตัดสินใจผิดพลาด ถ้าคุณมีข้อมูลในสิ่งที่คุณจะทำยังไม่มากพอนะคะ ในจังหวะนี้ขออนุญาตไม่แนะนำค่ะ มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ เรื่องของการสื่อสารก็อาจจะต้องมีการกระทบกระทั่งกับคนรอบข้าง ดาวลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกลัคนาราศีมีเรื่องให้ต้องอึดอัดคับข้องใจกันได้บ้างค่ะ มากน้อยต่างกันไปคนละเรื่องราว ของคุณจะไปเน้นเรื่องของภาระรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ ที่คุณเป็นกังวล กว่าจะผ่านไปได้แต่ละเดือน อย่างไรก็ผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ โดยอานิสงส์ดาวประจำตัวของคุณ ไปต่อกันที่ดาวศุกร์กันบ้างค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือน2ตำแหน่งนะคะ สหัชชะแล้วก็มรณะ สองภพเรือนนี้นะคะก็ส่งผลเหมือนกันตรงที่เรื่องของการเดินทาง เป็นการเดินทางได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดน เป็นเกษตรแล้วก็เป็นปทุมเกณฑ์โยกหน้าลัคนา อยู่ในตำแหน่งนี้จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ กุมร่วมกับดาวมฤตยู ตำแหน่งแล้วก็มาตรฐานของดาวนี้ถือว่าให้อานิสงส์ที่ดีค่ะ บ่งบอกถึงว่าช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะคะ มีเหตุให้คุณจะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้น จะเกี่ยวกับงานหรือว่าไม่เกี่ยวก็ได้ค่ะ การเดินทางพบปะติดต่อผู้คนของคุณนะคะ ก็จะมีเรื่องที่ดีแฝงอยู่ในนั้น คุณลองไปสังเกตดูนะคะ เช่นว่าคุณจะรู้จักสังคม connection ใหม่ๆ มีเรื่องของการชี้แนะหรือว่าให้การสนับสนุนบางอย่าง จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมีค่ะ หรือไม่คุณก็สามารถที่จะมองหาโอกาสได้ด้วยตัวคุณเอง ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายอาจจะหยิบยื่นงานบางอย่างที่สำคัญให้คุณทำ อยากให้มองว่าเป็นโอกาสนะคะ และคุณไปต่อยอดเอาจากตรงนั้น มีการไปมาหาสู่กันในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆ หรือไม่ก็เพื่อนฝูงบางคน มีเรื่องที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันค่ะ ถ้าคุณรอข่าวสารหรือว่าความคืบหน้าอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหรือว่าการงาน คุณมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อกลับ รวมไปถึงการทำเอกสารสำคัญ การทำสัญญาข้อตกลง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ดาวกุมร่วมกับดาวมฤตยู อาจจะมีโอกาสได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป หรือมีเหตุให้คุณจะต้องเดินทางกระทันหัน และอีกความหมายหนึ่งนะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ถ้าคุณทำการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยว จะยิ่งดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ดาวส่งเสริมในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนค่ะ ทำการค้าการขายก็หาทำเลที่ตั้งที่มีนักท่องเที่ยวไว้นะคะ มีเกณฑ์ของการจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่ง คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องปรับตัวบางอย่าง เป็นได้ทุกเรื่องนะคะ ถ้าความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็มีโอกาสที่จะจบได้ค่ะ หรือว่าคนโสดคุณก็มีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็มีดาวพระเกตนะคะ ที่ตีโกนอยู่ในภพปัตตนิ โดยหลักการแล้วนะคะ ดาวพระเกตไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเอง ฉะนั้นเวลาที่เขาเดินจรเข้าไปอยู่ในบ้านของใคร เขามักจะแฝงไปกับดาวเจ้าเรือนนั้นๆค่ะ ในที่นี้คือดาวพุธ บ่งบอกว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสังคมคนรอบข้างนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณ วันที่ 4 นะคะ พอดาวศุกร์ขยับเข้าภพพันธุ กุมร่วมกับดาวอังคารช่วงสั้นๆค่ะ ได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ การได้โชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ สำหรับท่านที่ประกาศขายหรือว่าปล่อยให้เช่าบ้านหรือว่าที่ดิน คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาจากสิ่งนี้ค่ะ ในบางท่านคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์กับคนในครอบครัว ถ้านอกเหนือจากเรื่องของบ้านของที่ดินแล้วนะคะ พันธุก็ยังหมายถึงเรื่องของการเรียนรู้การศึกษา ช่วงนี้คุณอาจจะมีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ สนใจการหารายได้บนโลกออนไลน์ หรือไม่นะคะก็เป็นเรื่องของการเดินทาง เพราะว่าเกณฑ์การเดินทางไกลของคุณก็มีนะคะในจังหวะนี้ อาจจะมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมญาติ หรือไม่ญาติก็เดินทางมาหาคุณค่ะ วันที่ 10 นะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าภพปุตตะ ดาวอังคารเป็นตัวแทนแห่งความขยันและก็ความกล้าหาญค่ะ เกณฑ์ของการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆของคุณอยู่ในจังหวะนี้ แล้วก็จะดีมากนะคะ ถ้าว่าสิ่งที่คุณคิดหรือว่าวางแผนไว้ เริ่มทำให้มันเป็นรูปธรรมค่ะ มันอาจจะไม่มีอะไรง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเรียนรู้หรือว่าการเรียนเสริมเพิ่มทักษะด้านอื่นๆ อันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆบางอย่าง แต่ว่าถ้าเมื่อใดที่มีเรื่องของการเงินหรือว่าการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณต้องมั่นใจว่าคุณมีข้อมูลมากพอ แล้วก็คิดแผนเผื่อทางหนีทีไล่ไว้ เผื่อถ้าว่ามันไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคาดหวัง เริ่มทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับลูกกับหลาน อาจจะย้ายสถานที่เรียนหรือไม่เขาก็อาจจะต้องไปเรียนที่ไกลขึ้น และในตำแหน่งนี้นะคะ มีความเกี่ยวข้องกับโอกาสบางอย่างที่อยู่ในต่างแดน ถ้าคุณมีแผนที่จะไปทำงานนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ บอกให้ลัคนาราศีมีนทราบล่วงหน้าเลยค่ะ ดาวราหูคุณจะย้ายออกจากภพเดือนนี้นะคะ วันที่ 18 ตุลาคมปีนี้ค่ะ 2566 ราหูเขาจะไปมีอิทธิพลต่อนะคะ กับลัคนาราศีกุม ฉะนั้นใครมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักฝากแนะนำนะคะ เราเตือนในคลิปปกติอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันยังไม่เกิดบางทีเขาไม่เห็นภาพ และบางครั้งการถูกเตือนก็ยังมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว ถ้าเตือนจากผู้ที่มีประสบการณ์ผ่านดาวราหูค้นทรัพย์มาแล้วอย่างลัคนาราศีมีนนะคะ ย่อมมีความน่าเชื่อถือกว่า และโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นคนที่คุณรู้จัก ยังไงก็วางแผนเรื่องของการเงินให้ดีค่ะ อย่าประมาท เพราะว่าราหูเขาอยู่นานนะคะ 1 ปีครึ่งค่ะ ต่อการขยับย้ายของเขา1ครั้ง ฉะนั้นอะไรที่เป็นความจำเป็นนะคะ เราจะเตือนคุณล่วงหน้านานมากๆค่ะ ด้วยความหวังดีจาก S Sister นะคะ ฉะนั้นนะคะ 19 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม อยากให้คุณลองไปมองหาหรือว่าเข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมอาชีพที่แนะนำไปค่ะ ลองไปสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ลัคนาราศีมีนทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดาวพระพฤหัสอย่างละเอียดเลยนะคะ ในภพสหัชชะ ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค จะพยายามหาเนื้อหาที่แตกต่างที่คุณไม่เคยฟัง หรือว่าเป็นแง่มุมอื่นๆมาฝากค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ